ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะเทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์เราก็จะเตรียมเกสรค่ะไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ และเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีและก็ริบบิ้นสีขาวนะคะจำนวนนะคะอย่างละ4เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ110เซนติเมตรนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะพับครึ่งประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นสีขาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำฐาน4ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวนะคะ ขึ้นด้านบนด้วยค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่1ขึ้นมาตามด้วยเส้นที่2ค่ะ มาประกบกับเส้นที่1นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3ค่ะ มาประกบกับเส้นที่2นะคะ ค่ะเมื่อเส้นที่3ประกบกับเส้นที่2แล้วนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่4ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรก และเราก็จะคล้องเส้นที่3นะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน4โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐาน8ค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด4เส้นนะคะ และเส้นที่4ค่ะ เราก็จะสอดเข้าห่วงแรกนะคะ แล้วเราก็จะได้ฐาน8ค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2นะคะ ไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่1ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่4ค่ะ มาประกบกับเส้นที่3ค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ และเส้นที่2ค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่3ค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่4ค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง และเส้นที่2นะคะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และเส้นที่3ค่ะเราก็จะสอดริบบิ้นเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ประมาณนี้ค่ะและเส้นที่4ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะ ค่ะจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะเราก็จะได้ฐานลูกส้มค่ะ โอเคค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะเทคนิคในการวางทับนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะวางทับไปทางด้านหน้าและเว้นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะ วางทับประมาณนี้ค่ะและเส้นที่2นะคะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะไล่วางทับไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเหลือ4เส้นนะคะหรือ4คู่ค่ะ ค่ะเมื่อสังเกตว่าเหลือ4คู่นะคะเราก็จะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็โผล่ประมาณนี้ค่ะเส้นที่2ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะแล้วก็โผล่ในห่วงที่2ค่ะ และเส้นที่3ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะและโผล่ในห่วงที่3ค่ะ โอเคค่ะและเส้นที่4นะคะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่4ค่ะจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะโอเคค่ะเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะและเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะและเส้นที่2นะคะเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บนะคะจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นเทคนิคขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนรอบแรกนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านบนขึ้นมาแล้วนะคะ เทคนิคในการทำกลีบรอบแรกนะคะ ตามตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนออกมาด้านนอกนะคะ ใช้ปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอด ใต้เส้นถัดไปนะคะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเส้นที่เราหยิบค่ะ ก็จะได้ลักษณะกลีบรอบแรกประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ ม้วนโค้งออกไปด้านนอก แล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปนะคะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเส้นที่เราหยิบค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบด้านบนนะคะ รอบแรกจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบรอบที่2ค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคในการทำนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ นะคะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านในปกติเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ใต้เส้นด้านหน้านะคะ แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณ2เส้นค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็จัดกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นให้เข้าหากันนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่2ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ เส้นที่2ค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะ ม้วนโค้งริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปโผล่เว้นระยะห่างประมาณ2เส้นนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นลงมานิดนึงค่ะ แล้วก็จัดกลีบนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่2และก็เส้นที่2ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบนะคะรอบที่2จนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะและเราก็จะทำการสอดกลีบนะคะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าและเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จัดกลีบนะคะด้านบนเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านบนขึ้นมานะคะเราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้างตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะม้วนโค้งออกไปด้านนอกค่ะใช้ปลายม้วนเข้าไปด้านในประมาณนี้นะคะสอดในช่องถัดไปค่ะแล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะได้ลักษณะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะคะจากนั้นเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่สอดไปทางด้านขวามือค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนโค้งนะคะ ริบบิ้นออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะใช้ปลายสอดเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นก็ดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดริบบิ้นรอบแรกจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างรอบที่2นะคะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ก่อนที่เราจะหยิบเส้นนั้นนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อนค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะผลักเส้นที่เราหยิบนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะม้วนเป็นรูปทรงกลวยนะคะ แล้วเราก็จะสอดใต้เส้นถัดไปค่ะ โอเคค่ะ เทคนิคในการสอดนะคะ เราใช้ริบบิ้นนำร่องก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้ากรณีเราสอดไม่ผ่านนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน ก็จะได้ลักษณะกลีบรอบข้าง รอบที่2ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และเส้นที่2เราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ ผลักริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ แล้วเราก็จะสอดใต้เส้นถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่2จนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะสอดเก็บแล้วเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะสอดเก็บนะคะเราก็จัดนะคะแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะแล้วก็จะทำการสอดเก็บนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกนะคะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะตามที่เราต้องการนะคะแล้วเราก็จะพับนะคะโค้งไปด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นค่ะแล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกแล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าค่ะประมาณนี้เส้นที่2เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดเก็บนะคะจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะโอเคค่ะจากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะตกแต่งนะคะติดเกสรตรงกลางตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะแล้วก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานมือใหม่หัดทำด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ